สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายไก่อีกแล้ว มื้อนี้สิหมกหน่อไม้จ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า นางกะคั่นไว้ละค่ะ เดี๋ยวจัดการหน่อไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เคี่ยวหน่อไม้มันเป็นเส้นๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นเส้นๆ ก็ไปเรื่อยๆ จนมาเสร็จเนาะค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะไปปั้นน้ำออกแล้วค่ะเนาะ ปั้นน้ำออกแล้วก็จะไปต้มก่อนค่ะ ต้มหน่อไม้ค่ะ ต้มถิ่มน้ำหนึ่งก่อนค่ะเนาะ แล้วเราค่อยสิไปปรุงแล้วก็หมกหม้อค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนปรุงอะลืมกดวิดีโอพี่น้องเอ้ย ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นตะไคร้ หัวหอม หมูสามชั้น แล้วก็ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ ผักอีตู่จ้า ไปจัดน้ำรสค่ะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อนค่ะ ปิดฝาหม้อ เดี๋ยวข้าวเบือติดกระทะค่ะ มันคนเนาะค่ะเนาะ เอาหัวหอมใส่อีกค่ะ ปิดฝาจ้าพี่น้อง สุกแล้วค่ะ หมกหม้อของเฮา เสิร์ฟได้เลยจ้า เสิร์ฟจ้า หมกหม้อหน่อไม้ก็เสร็จแล้วค่ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ